ระบบราชการไทยเนี่ยเราพูดกันมานานมากเรื่องของระบบอุปถัมภ์ความล่าช้าความไม่ได้ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางอะไรพวกนี้และผมว่าปัจจุบันเป็นยังเป็นปัญหาสำคัญของประเทศ สามคือน่าเสียดายตรงที่เราเนี่ยมีมาหลายรัฐบาลแล้วนะครับท่านนายกเราก็มามีมาหลายคนโดยเฉพาะปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อืม
แต่ปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้ยังเป็นปัญหาที่ยังเป็นวังวนเหมือนเดิม
อืม
โดยเฉพาะเกี่ยวเรื่องวงการตำรวจ ประเด็นต่อมาผมว่า ผมขออนุญาตยกตัวอย่างใกล้ตัวแล้วกัน มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งร้องไปที่กระทรวงอุดมศึกษาเนี่ยวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยทราบไหมครับว่า ก็มีความผิดชัดเจนแต่ก็ยังเฉยอะ ก็เหมือนเหมือนที่ท่านรองโจ๊กบอกท่านท่านวิรุธบอกอะก็เห็นอยู่ว่าผิดก็เฉยอะใครจะทำไมอะ
อืม
ก็เนี่ยก็คือประเด็นว่าเพราะฉะนั้นหมายความว่า ในระบบกลไกที่มีอยู่กฎหมายมีแล้วชัดเจนเพียงแต่ว่า เราคนผู้มีอำนาจเขาไม่ทำไง
อืม
ตราบใดก็ตามถ้าไปกระทบกับอำนาจเขาเช่น คุณไม่ทำแล้วคนมีอำนาจสูงกว่า ดำเนินคดีคุณทันทีแต่ตรงนี้ต้องใช้ขั้นตอนนะครับคุณนั้นเช่น
ครับ อืม
ต้องยื่นฟ้องศาลก็มีระยะเวลาอีก
ศาลก็นานอีกไงมันมันมัน
ก็สุด สุดท้ายเลยกลับมาตรงนี้ครับกลับมาที่ว่า คำเดียวสั้นๆเลยนะ
ครับ
จบเลยนะครับทั้งรายการเลยคุณคือใคร
อืม
แค่นั้นเอง คุณคือใครอะแค่นั้นอะประเทศเนี้ย